เราเมาส์จบจากแทงเจียแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่อีกเมืองหนึ่งนะครับให้พี่การเมาส์ต่อเลยโอ้ตะกี้ลืมถามแทงเจียไปยังไงนะพี่จากราบัตแล้วก็คาซาบลังกา
อืม อือ ฉันมีอาสิทธิ์ไง
น่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงประมาณ
เออสาม
นานกว่าใช่ไหมนานกว่า สามขับรถสามชั่วโมง
สาม ใช่
นะครับเอามาถึงเมืองอะไรครับพี่การอีกเมืองหนึ่ง
จากแทงเจียก็ยังนั่งอีกประมาณสองสามชั่วโมง
ครับ
ต่อไปอีกแต่ว่าอันเนี้ยอืมคุ้มค่าในพี่แบบว่าชอบไปแล้วหลงรักเมืองนี้ไปแล้วชื่อเมือง
ครับ
Chefchaouen
อืมชื่อดูเป็นฝรั่งขึ้นมา
ก็อ่านแบบฝรั่งเศสเลยนะ Chefchaouen
อืม ครับ
เออ Chefchaouen เออก็แต่ว่า
ครับ
Chefchaouen เนี่ยปลายทางแต่ระหว่างทางสวยงามเพราะเมืองบางเมืองเนี่ยมันอยู่ริมทะเล
ครับ
เออนั่งไปเรื่อยๆเริ่มไต่เขาขึ้นไต่เขาขึ้นเพราะว่า
ครับ
Chefchaouen เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในเทือกเขาริฟ
ครับ
อ่าดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการเลาะทะเลไต่เขาเลาะทะเลไต่เขาอยู่อย่างเงี้ยอยู่สามชั่วโมงเป็นอย่างนี้ตลอดระหว่างทางมีบางช่วงผ่านเมืองที่พี่ทำให้พี่รู้เลยว่าคนโมร็อกโกเนี่ยชอบสร้างบ้านเนี่ยเขาจะไม่สร้างทางลาดบนบน
อืม ครับ ครับ บนพื้นแผ่นดินบนภาคพื้น
พื้นเขาจะสร้างเออบนเนิน
ไหล่ขาบนคลิป
สุเหร่าจะอยู่จุดศูนย์กลางของภูเขาเพื่อให้ทุกคนแบบว่าเดินไปละหมาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะสร้างบนเนินเขาหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
เออระหว่างทางนี้จะเห็นเลยอะว่าแบบอืมเป็นอย่างนี้จริงๆนี่รถเริ่มไต่
ครับ ก็ยิ่งทำให้สวยมากแล้วด้วยสถาปัตยกรรมของเขาอีก
ไต่ อืม
อลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตลอดเส้นทางอะเราจะยังเห็นชาวบ้านที่นี่เขาใช้ลา
ครับ
อ่าช่วยกันมาลงเขาเรียกอะไรนะมาลงแขกทำ
ครับ
ทำ
การเกษตรอยู่
การเกษตรของเขาอ่าชอบเวลานั่งแล้วเห็นวิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยนั่งเพลินๆสามชั่วโมงไม่เมื่อยไม่หลับเลย
อืม ครับ อืม ครับ เอาตรงๆฝั่งยุโรปไม่เป็นอย่างนี้นะขับข้ามเมืองไม่เป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม อ่า
มันจะแบบพังอ่ะ
เอออ่ะเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บเริ่มเห็นเมืองสีฟ้าชัดเจนขึ้นเลยเพราะ Chefchaouen คือเมืองสีฟ้าที่แบบฟ้าคราม
<laughs> ครับ
อ่า
สวยอยู่นะใช้ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งเข้าไปข้างในยิ่งแบบว่าอันนี้มันเป็นระหว่างทางใช่ไหมอ่าเริ่มเริ่มเข้ามาสิบาซาเบดีนาเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้ว
ครับ ครับ ครับ
พี่เนี่ยวันแรกมาถึงแบบยั่วอีกแล้ว
มาแล้ว
ฉันเริ่มฉันยั่วอีกแล้ววันแรกมาถึง
คนคนนั้นเขาลอยตัวอยู่เหรอครับ
ไม่หรอกคุณผู้หญิงชุดสีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคุณผู้ชายทางซ้ายเขาลอยตัวอยู่กลางอากาศหรือเปล่า
อ๋อ
เขานั่งอยู่บนอะไรบางอย่างอ๋อแล้วเป็นสีฟ้าเหมือนกันโอ้โหนึกว่ามีอภินิหาร
นางหน้าบ้าน เออ นี่นี่นี่
เหมือนไหมเขาเหมือนเขาลอยตัวอยู่ไงพี่
เออเหมือน
เออ
มันมืด
บนสีฟ้าไปหมด
ทำไมเมืองนี้ถึงสีฟ้า
ทำไมสงสัยครับ
ทำไมสงสัยเหมือนกันแต่ว่าไปหาคำตอบมา
ครับ ได้คำตอบว่า
คืองี้ เมืองเนี้ยสมัยก่อนช่วงศตวรรษที่ประมาณสิบห้า
ครับ
พวกยิวอะอพยพข้ามช่องแคบยิบรอลตาร์มาจากสเปน
ครับจากสเปนโอเค
อ่าตอนนั้นมีปัญหาเรื่องความเชื่อทางศาสนาอะไรที่ไม่ตรงกันหรืออะไรยังไงสักอย่างนี้แหละ
ครับ
พวกยิวก็ข้ามอพยพมาตั้งถิ่นฐานตั้งที่ไหนดีล่ะแทงเจียก็ไม่ได้ที่นี่ไหม
ครับ
มาตั้งชุมชนกันที่ Chefchaouen
ครับ
อ่าตั้งขึ้นปุ๊บพวกยิวก็รู้สึกว่างั้นเราทาสีฟ้าทั้งหมู่บ้านเลยละกันเพราะว่าเป็นความเชื่อของพวกยิวว่าเหมือนสีฟ้าเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อกับเทพเจ้ากับสวงสวรรค์กับคือสีฟ้าเชื่อมต่อกับท้องฟ้ากับสวรรค์กับอะไรอย่างเงี้ยอ่าดังนั้นเมืองทั้งเมืองจึงเป็นสีฟ้าหมดเลย
ครับ อืม ครับ อ๋อโอเค นั่นคือสาเหตุ
อ่าทากันหมดเลย
แล้วมีเมืองสวย ๆ ให้เราได้เที่ยวแบบนี้
แต่ดูสิไม่ว่าจะเดินซอกแซกไปทางไหนอะก้าคือแต่พี่อะ
ครับ โอ้โฮ นี่ของ ส โปรดพี่การเลยนะ อย่างเงี้ย
เออทำไมรู้อะ
เนี่ย โอ้โฮ เนี่ย ๆ ๆๆ
ฉันรำคาญมากฉันรำคาญตัวเอง
เออ <chuckles>
คือแบบว่าอันนี้ก็อยากได้ว่ะอันนี้ก็อยากได้เพื่อนก็ฝากซื้อกระเป๋า
เออ แล้วมันอยู่ในมุมแบบเนี้ยเออ
ฉันก็อยากได้ภาพฉันก็สารพัดสารพันภาพฉันก็ต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเออแบบเห็นไหมแบบแต่มันสวยอะมันเดินได้แบบเดินได้จนค่ำคืนเลยนะเดินแบบแล้วมันจะเป็นบันไดไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ เป็นไร อืม
คือแนวของเขาเลยแต่คนที่เนี่ยทักทายทุกร้าน
ครับ
ทักไม่ใช่อะไรดูของก่อนไหม
เออ
ไม่ใช่ว่าฉันหน้าตาดี
ชวน เออ ชวนขายของ เขาทักยังไง Adios
ชมของก่อนไหม
Adios
Adios แปลว่าลาก่อน
อ้าวเหรอ <chuckles> เขาทักไงพี่ ไม่ใช่ชาวใช่
ไม่เขาก็แบบ hello ธรรมดาเอออ้าวมาจากไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยเชิญมาดูของก่อนไหม
ก็ Say hello อืม ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คนแถวนี้นะจ๊ะ พูดฝรั่งเศสพูดสเปนพูดอาหรับได้สี่ภาษาด้วยอังกฤษด้วยนะเนื่องจากฝรั่งเศสปกครอง
โอ้โฮเก่งไปไหม อืม ครับ
สเปนก็เคยเข้ามาปกครองแล้วคนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาพูดคุยพี่จะใช้คำว่ามีภาษาสเปน
ครับ
ปลิวอยู่ในอากาศ
ครับ
คือเขาจะทักทายกันเป็นภาษาสเปนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่ถามทางคนคนหนึ่งเขาจะบอกว่า
ครับ
เออพูดภาษาสเปนได้ไหมฉันบอกอ้าวทำไมเธอพูดภาษาสเปนอ๋อฉันข้ามมาจากสเปนมาทำงานเออเห็นนะ
อืม อย่างนี้นี่เอง
อืมคืออย่างเงี้ยหมดเลยอ่าแล้วไอ้มืดๆอย่างนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัดร้านขายสีเนี่ยมีสีเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
มีสีแต่ว่าไอ้กระบะที่มันเป็นสีฟ้าขายดีที่สุดเลยอะ
ครับ
เออเพราะเขาทาบ้านด้วยสีฟ้าไงเออไอ้กระบะสีฟ้าจะพร่องมากกว่าอื่นๆแต่รุ่งเช้าพาพามาดูรุ่งเช้าอีกฉันอยากให้เห็นภาพกระจ่างกระจ่างตอนเช้าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตอนคืนน่ะ
ครับ
มันจะมีบันไดที่มันเป็นเหมือน signature ของ Chefchaouen ที่ด้านข้างเป็นกระถางสีเหลืองสีแดงสีชมพู
ครับ
มันหาไม่เจอว่ะเดินตอนคืนมันมืดๆหา
ครับ
หาไม่เจอ วันรุ่งขึ้นมาใหม่
เอาใหม่ แก้มือแก้มือ
มาใหม่มาใหม่อ่ะแก้มือหลังจากถามเบาะแสมาแล้วคนแถวนั้นบอกมาแล้ว หาเดินหาจนเจออ่ะเนี่ยอีบันไดที่ด้านข้างมันเป็นสีสีกระถางสีสี
ครับ อา
ที่แบบคนต้องมาถ่ายรูปกันอามุมมหาชนอะไรอย่างนี้อยากเปิดให้กล้าดูเออนี่แหละมุมนี้แหละแต่สวยงามเดี๋ยวขอเปิดใน
มุมมหาชน
Instagram ให้ดู
สวยจร
เป็นมุมแบิบเออจริงๆมันไม่ได้แกรนนะมันไม่ได้แบบโอ๊ยเหมือนเมืองใหญ่ๆแต่มันน่ารักเป็นมุมน่ารักประจำเมืองที่นักท่องเที่ยวมาก็เดินหากันอยู่ตรงไหนวะอีกระถางบ้านนี้
งๆ ครับ อืม
ความสุขของคนมาเที่ยว Chefchaouen คืออะไรอย่าเร่งร้อนไปเลยค่ะ
ครับ
เดินเลาะเหมือนพี่วันนั้นน่ะ เดินเลาะไปตามแบบซอกซอยเล็กๆนะ
ครับ
ลงบันไดเพราะมันจะเป็นเมืองบนเนินใช่ไหมลงบันไดขึ้นบันได
ครับ ขึ้นบันได
แมวนี่แบบโอ้ยวิ่งเกลื่อนกลาดแบบว่าเป็นที่ที่แมวเยอะมากเป็นเมืองเป็นเมืองแมวอ่ะเออแมวมีทุกบ้านแล้วก็จะตามผนังก็จะมี
ครับ ครับ
painting อย่างเงี้ยมีโมเสกมี
อืม
painting มีอะไรที่แบบเพลิดเพลินอ่ะ
ครับ ผมว่าคนรักแมวก็น่ารักน่าไปเที่ยวเหมือนกัน Chefchaouen
ค่ะ คนชอบคนชอบสีสันโปรดไปเมืองสีฟ้าเขาเรียก
หมดแล้วไหม ครับ
Blue City ที่นี่ที่
ครับ
Chefchaouen
Blue City ของโมร็อกโก
อ่า
นะครับ หมดแล้วไหมพี่ หมดแล้วเต็มอิ่มจริงๆนะครับ
หมดละหมดละ
คุณผู้ชมสรุปอีกครั้งหนึ่งพี่การพามาเที่ยวสี่เมืองแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่คาซาบลังกา
อืม
ราบัตนะครับ มาที่ทันเจีย
อืม อ่า
และมีที่นี่อีกนะครับ ที่
เชฟชาเวิน
Chefchaouen นะครับ เมืองสีฟ้านั่นเอง
จะดูซิว่าจำได้เปล่า
จำได้เลยจำได้ <laughs> สี่เมืองครับ แต่ว่ายังไม่หมดใช่ไหมโมร็อกโก มีที่อื่นอีก้เพียบ
โอ
เดี๋ยวเมาส์กันต่อ
ครั้งหน้าเริ่มลึกเข้าไปแล้ว
ครับที่ไหนพี่
พาไปเที่ยวทะเลทรายซาร่าอันยิ่งใหญ่
ครับ
พาไปนอนแคมป์กลางซาร่าเลยและอีกอันหนึ่งไฮไลท์ดวงใจของโมร็อกโกทำไมนักเดินทางนักเขียนทุกคนพูดว่าถ้าคุณมีเวลาวันเดียวในโมร็อกโกที่ที่คุณต้องไปก็คือที่นี่มาราเคช
ครับ ครับ โอ้โห พี่แมนจะต้องชอบมากแน่ๆ เดี๋ยวเปลี่ยนมือให้พี่แมนมาช่วยพี่การเมาส์ก็แล้วกันนะครับ
อ่า
แต่สำหรับวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยหล่อแบบนี้ด้วยนะครับ จาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Forever ครับ แล้วก็ อี ดี ซี by Esprit รวมถึง Hybrid ครับ คราวหน้าอย่าลืมนะครับ พี่การบอกแล้วว่าห้ามพลาดจริงๆ ในรายการเที่ยวนี้ขอเมาส์ครับ
ค่ะ
ที่เล่าทุกเรื่องราวเมาส์ทุกเรื่องเที่ยว
ไปไม่ไปไม่รู้ค่ะ แต่รู้ไว้ไม่เสียเที่ยว
วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ